อืม
สามทุ่มสิบสามนาทีพี่น้องสบายดีทุกคนทุกท่านนะครับ
ครับ
สบายดีพี่น้อง
ไม่นะครับ
ช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที
อืม
มีพี่สาวใจดีทางเมืองนอกเพิ่นทักมา เป็ดราคาเท่าไหร่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสิซื้อเป็ดไปเท่าไหร่น้อวะ พอดีอยากเลี้ยง อืม จัดไปสิพี่ ขอบคุณมากนะพี่ที่ไม่ลืมน้องๆ เอากี่ตัวดี ถ้าตัวใหญ่สองกันเลยว่ะ
อืม
ถ้าตัวเล็กสาม
อืม
มีงบให้พันห้า แต่คนขายมันเอามาให้สี่ตัวพี่
อ๋อ
ตลกมาก
คนขายก็อยากขายอะเนาะ
คนขายสงสัยต้องการเงินตอนนี้
อืม จำได้
โลละร้อย สี่ตัวแปดกิโล
อืม
ไม่รู้ว่าหนักอะไร น่าจะเป็นหนักที่กระดูกมันนะ
อืม
หนักกระดูกหนักขน
ตัวใหญ่ด้วย
กระดูกเป็ด เอาไปกระโดดน้ำหรือเปล่าก่อนมาชั่งน้ำหนักก็ไม่รู้ อืม
โอ้สี่ตัวแปดกิโลนะ
แปดร้อยบาท
ตัวละสองกิโลกว่านะ
สี่ตัวแปดร้อยบาทตกตัวละสองร้อย
ใช่ ถือว่าใช้ได้นะ
คนขายบอกว่า อืม ฉันผัดสิกินค่ำกินมืดแท้
อืม
เอ้า
เลี้ยงอะไรก็กินตอนนั้นแหละ
ใช่ไหมพี่เพิ่นทักมาตอนเที่ยงคืนก็สงสัยสิลุกลกขนตอนเที่ยงคืน
อืม
ไปปลุกซื้อเป็ดบ่
อืม
ขอบคุณคุณไอ้คุณพี่นะอีแหละพ่อน้องเทน
อ่าครับผมขอบคุณนะครับที่เลี้ยงแฟนเป็น
กราบขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณ
นะครับผม
มากนะคะที่เลี้ยงเป็ด
อะไรนะพี่เด้อที่เลี้ยงเป็ดน้องๆเนาะ
<laughs> ครับผม
เลี้ยงน้ำด้วยค่ะ
ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยเด้อ
ขอบคุณมากๆเลยพี่
ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ
แต่ว่ามากันไม่ครบนี่
ครับก็ก็เริ่ม
แม่ยังบ่มา
ชุลหุกแล้วนะมันก็ดึกแล้วด้วย
แม่สอนก็ไม่มา
ครับ
เพราะมันดึกแล้วนางเหนื่อย
เดินทั้งวันเนาะ
นางนั่งรถนางเก่งไงนางกลัวลูกสาวพาล้มไง
ใช่ ไม่แต่งั้นซิ่งเหมือนกันนะไม่สน
นี่เขาบอกว่าเอาลูกชิ้นให้เด็กๆด้วย ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ นี่ก็จะเป็นแกงหน่อไม้นะฮะทุกคน อืม แกงหน่อไม้ฮะ
ย่างไปเรื่อยๆจ้าดู
อ่า
เงียบมาลีพี่น้องเอ้ย
นี่จะ
เลิกเหรอ
นี่ในเสียงเขียดแล้ว
ยังไม่ได้กินข้าวแลง
อืม
หาหน่อไม้มากเลย ย่างเป็ด ย่างไฟแรงไม่ได้ไหม
ใช่ ย่างไฟอ่อนๆอันนี้เหมือนทอดนะทอดปากเป็ดทอดปากเป็ดย่างครับบางทีก็เอามาทอดก่อนแล้วเอามาย่างกระดิกน้ำมัน
ถามเขาเลยไม่เคยกินปลาเป็ดย่างไหม
ให้มันสุก ใช่ถ้ามันไม่กรอบหรอก
แต่ว่าหนูไม่เคยค่ะคุณอา
อร่อยนะปากเป็ดย่าง เมื่อก่อนขายเป็นคู่แต่วันนี้ฉีกเป็นชิ้นเลยเนาะ หัวหนึ่งได้สองอัน แพงกันต่างหากหกสิบบาทนะชุดหนึ่งนะ
ทาปรีทาบี
ครับชุดหนึ่งอันนี้ก็ปากเป็ดทอดเลยปากเป็ดย่างครับ เป็นชุด
กระโตกจะไม่หักบ่แตกบ่
มันกระโดดเลย เคยตัวอย่างเลย
ย่างกินหมด สรุปแล้วคนอื่นเขานอนกันหมดแล้ว เหลือกันสี่คน บรรเลงอีเอ้ย
อ่า
ช้าอยู่ใหญ่
อืม มันเยอะได้
ใช่อยู่ทำไมล่ะจ๊ะ
คุณป้าทางสุรินทร์ถามว่าพ่อน้องเท็นไม่กลับมาเอ่อขึ้นทะเบียนรับเงินหนึ่งหมื่นบาทอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ
เงินอะไรนะ
ดิจิตอล wallet อะ wallet ดิจิตอลนะ
อ๋อเงินดิจิตอล
ครับผม
มันได้จริงเปล่า
เขาบอกได้เขาบอกงั้นนะ
ได้แต่มันมันทำหลายขั้นตอนน้องเมย์บอก
ใช่
ถ้าใครไม่มีโทรศัพท์นะ
มามาพี่น้อง
ไม่ได้หรอก
แล้วก็บัตรประชาชนไง เมื่อกี้บอก
อืม แล้วก็
พ่อน้องเท็นจะจะผ่านไหม
จะผ่านไหม เพราะว่ามันหลายขั้นตอนแล้วก็เขาก็ไปตรวจสอบอีก
อืม อ่า
น้องเมย์แต่น้องเมย์และน้องเมย์ทำเสร็จแล้ว
แกงหน่อไม้
อืม
ไม่รู้ว่าจะได้จะผ่านหรือเปล่า
ขอบคุณ สำหรับพี่ใจดีนะครับที่เลี้ยงเป็ด แล้วมันย่างกัน
ผ่านแล้ว แล้ว พอสุกหรือยัง นี่ยังกินหยิบไม่ยาวเลยเหรอวะ
อืมย่างขอย่างกินไป
กินหยิบไม่ยาวยัง
กินแกงหน่อไม้รอ
ถูกไหมล่ะ
นี่ไง เอามันยังไม่นั่น
ยังไม่แห้ง
มันไปปากซองทำมันเมื่อน่ะ
อืม
ผู้เดียวมัน อื
โอ้
ม
ลุงเขาก็ทำอย่างนั้น
อีแม่ค้าเนี่ยมันเอาเป็ดเท่ามาขายให้
ใช่แล้ว มันเหนียว
เหนียวมาก
เป็ดพันปีเหรือแม่มี
เป็ดเท้าเหรอ เป็ดเท้าก็เอานะ
กินยัง
ให้กดบ่ได้
เห็นไหม เห็นไหม
ถึงแล้ว
เนี่ย
อืม
นะลุงจะมาทำแจ่วมากินนะนั่นน่ะ แจ่วมะขามเปียกนะพริกผงน่ะ
อืม
เออ ไม่มาตอนไหนนะ
อืม อืมมาเรื่อยๆ
นี่ก็จะเป็นกระเป๋าสวยๆ
เรื่อยๆครับผม น่าอืมได้กระเป๋าใหม่สวยงาม
จากคุณพี่อมรินทร์ มันเป็นยางอย่างนี้เลย แต่โทรศัพท์เข้าไป นักแหนยันขาดอยู่ แกงทำไมบงใส่เฮ็ดเพาะนี่นะนี่มาอื่นกัน เข้าวัด แกงหน่อไม้
มาไป
ยากเลย
ว่าพื้นเบียร์ยังมันขึ้นราคาหรอกจำเนาะ
มาซื้อมาไว้นะ
เสียงใคร
ไม่กินเลย
หืม
จริงว่ะ น่ะ ได้ยินเสียงสับตุ๊บตุ๊บตุ๊บออกมาแล้ว ตา
เสียงกินเลย
สงสัยพาตัวเล็กนอนแล้วมั้ง
ถ้าเรื่องกินเรื่องอะไรกินเป็นหลับ
หลับได้ไงหลับไม่ลง คงต้องกิน
เดี๋ยวนี้เรามีเนื้ออยู่สองชิ้นย่างเนื้อย่างครับ
สวัสดีพี่น้อง
ไม่ใช่อะไร
กินแต่เป็ด
กินเลย
ย่อนย่อยออกมามันออก
มา
แม่มี่
อืม
โปรดเราสู้ในทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
เป็ดเผามาขายให้หมู่ เฮาก็
จับเป็ดเผามาให้กูกิน
เอื้อย เฮาก็หลอกขายเพิ่นคือกันเนาะ อันยั่วให้เพิ่นซื้อไข่ไข่ไก่นำเฮาพี่น้อง
ได้ขายเสย
ไปขายเซย อ้าวเอ็งซื้อเป็ดซอยโตโตก็ซื้อไข่ไก่ซอยเองว่ะ
อืม ใครนะว่าทีมค่ะ
คันซั้นเฮาก็อยู่บ่รอดเด้อพี่น้องเขาบ่ซอยกันซื้อนะ เราต้องอุดหนุนกัน
อยากมึงบ่
เพราะฉะนั้นแล้ว
แต่มันอยาก
ผู้ใหญ่ใจดีท่านใด อยากซื้อของให้ใคร
ไม่ยอม
จัดมา
พร้อมไปส่ง
แม่มาตำตะปิด
อะไรเขาบอกเขาไม่กินเป็ดเขาบอก
มันบ่อยาก
บอกมาเลย
โอ้ยมันอยากเอาอ้ายมันมานำ
อืม
ก็เลยว่าอย่าว่ะ
หยุด
ไม่มีประโยชน์
อืม ให้อีแม่กับอีเอื้อยกินจบ
อืม
ไปจะไปเห็นชน
ไม่เหียซ้อนแล้วก็เมื่อยนั่งรถ แม่อยากลาบเลยแม่ แม่อยากนอน
เป็ดอร่อยมากเลย เป๊ะ
ส่วนน้อยว่าอยากนอน
บอก บอกมา
อยากแล้ว
อืม
หมื่นอยากกิน
เงินขึ้นกระดูก
อืม
<laughs>
งานกินเหนื่อยแล้วจ้ะ
ใครกินวันนี้ได้กินกระดูกนะจ๊ะ
น้องเอ้ย
ส่วน
โชคดีว่ะ
ส่วนซีนก็สิแบ่ง จะแบ่งอะไรลงวัดด้วยเด้อพี่ ทำบุญด้วยกันสาธุเลยเนาะ กินแหน่ทานน้ำพี่น้องเอ้ย ได้บุญนำกัน
อืม
เจอสิ อืม
ของแท้ว่ะ
อืม แต่ละเค็ม
ก็ว่าก็ว่า
โพโทน้ำมากเนาะฝนตกทั่วทีป
มันแบบกินตีนก็อยู่
น้ำห้วยปลาแดกจนเต็มพัง
อืม
บอกได้ว่าเมื่อน่ะมันน้ำจะแตกเกะ ก็ดีเหมือนกันลำเมื่อ
ถ้าพายุเข้ามันก็มาอีกแล้วนี่
อืม มันมันมันติดจะล้นทาง
อืม ก็มันเริ่มเข้าหน้าฝนเต็มที่แล้ว
เขากำลังเริ่มงามแล้วบาดนี้ บทบทท่านโลกคนหยาแล้วลุงที่เมื่อเลย
มีน้ำแช่ไม่เท่าไหร่หรอก น่าจะมีน้ำแช่ มันตรงไม่ทัน
เอาลงมาอีกไหมขาหมู
อารมณ์อะไร
กินได้
ด้วย ให้เขาเขานอนก่อน
ให้เขานอน
แล้วถ้าเกิดพี่นกกลับไปนี่ไปเอ่อขึ้นทะเบียนนี่จะทันไหมเนี่ย
ได้ยังไม่หมดเวลาเขาไม่ใช่บอก
จัก
หมดเวลาเวลาวันที่เท่าไหร่
ก็ให้ถึง ไม่รู้ถึงวันที่เท่าไหร่นะ
ให้ทุกคนไม่ใช่เหรอ
ใช่ให้ทุกคน
อ๋อยังไม่หมดหรอกถ้าเป็นอย่างนั้นหรอ
ให้ทุกคน
เขาให้กูคนลงไปลงทะเบียนเราเอง
ใช่ ใช่
แต่ว่า ไม่รู้จะได้เปล่า
ตรวจสอบ
ขนาด ขนาดไอ้ได้ได้สามร้อยยังไม่ได้แล้ว ทำรอบสองไม่ได้สักบาทเลย
แต่นี่ก็บอกให้ทุกคน มันมีหลายช้อยให้เราเลือกมันมีหลายอย่าง
แต่ก่อน แต่ก่อนได้อยู่พี่น้องได้เดือนละสามร้อยได้ไปหลุดของเนาะ
นะ วันนี้ก็เลย
ทุกวันนี้ไม่ได้แล้วพ่อน้องเทน
ก็เปลี่ยนหมดแล้วก็เปลี่ยนหมด ก็เริ่มอะไรเรื่อย
หมดโปรแล้วเหรอเดือนละสามร้อยน่ะ
ครับแล้วแต่มันให้เป็น รายบุคคล
ได้แต่คนรวย
ได้แต่รายบุคคล
บางคนรถสองสามคันยังได้เลย
อ๋อ
ใช่
ไอเรากินเป็นวันจะไม่รอดยังไม่ได้เลย
อ้าว จบ
คนรวยมี
อันนี้ก็เหมือนกันเห็นเขาบอกหรอ เงินในบัญชีทุกบัญชีนะห้ารวมกันห้าบัญชีไม่เกินห้าแสน
โอ้ย มีแต่เป็นล้านเราน่ะ
ทุกบัญชีห้ามเกินห้าแสน
เรามีตั้งสี่ล้านลุงเทน
จะไม่ได้เห็นว่าที่ อันนั้นน่ะนั่นแหละราชบุรีที่ไหนน่ะ
ลูกกับสองเรากับพ่อกับแม่คนละล้านอีก
ถ้าเขาตรวจสอบมานะ เพราะนั้นเขาบอกทุกบัญชีห้าบัญชีนะไม่เกินห้าแสน
คนหนึ่งมีห้าบัญชี
อืม
ไม่ได้เขาบอกไม่ได้เขาเขาตัดสิทธิ์เขาบอกตัดสิทธิ์
โอ้
ถูกตัดสิทธิ์
ดิจิตอลนี่เหรอ
ครับผมตัดสิทธิ์
สาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเถอะ
ก็เขาไปให้พวกนั่นไงพวก คนลงคนรวยพวกที่นั่นมันจะมาเอาเหมือนในประชารัฐไง
อืม
สวมสิทธิ์เอาอะ
อืม
ส่วนมากส่วนมากมันจะสวมสิทธิ์เอา
แต่ก็ได้เหมือนเดิม
ก็มีแต่ชื่อไงเขาไม่ได้มาตรวจสอบไง
พอน้องเทนไม่รู้จะได้หรือเปล่านะทุกคน
บ่ฮู้ว่าสิได้
ลุ้นกัน
เพราะว่า
แล้วหนึ่ง แล้วพี่ๆทุกคนน่ะที่เอ่อ ลงทะเบียนไปน่ะได้กันหมดหรือยัง
ใช่แล้วก็ลงทะเบียนก่อนเขาน่าจะได้
ถ้าใครได้แล้วคอมเมนต์บอกหน่อยนะ
ครับเพราะเขาว่าเขาจะเริ่ม
อยากจะรู้เหมือนกัน
ว่าได้ง่ายไหมหรือยังไง
ได้ เขาว่าเริ่มจ่ายตอนไหนเดือนตุลาบอกหรือเดือนไหนเนี่ย
ช่วยแชร์ช่วยช่วยแชร์ให้ให้ให้รู้หน่อยว่ามันเป็นยังไง
ทำยากไหมหรือยังไงกี่ขั้นตอน
มีนมฉันไปกินเลยไม่นม
แต่แต่น้องเม่บอกว่าพี่ทำหลายขั้นตอนค่ะ
บอก
อืมแต่ว่าตอนนี้อ่ะหนูก็รอเขาตรวจสอบอยู่ว่าจะจะผ่าน
ไปกิน
ผ่านหรือไม่ผ่าน
ไหม อืม
เอ้า
ทำเสร็จแล้วเหลือแต่เขาตรวจสอบ
แล้วมันจะผ่านไหมเนี่ย
ว่าจะได้หรือไม่ได้ สงสัยอีนางมันลืมอยู่ไอ้พอดีว่า
อืม
ถ้ามันเกิดหนูน่ะหนูจะโทรหาบ่าวเอง
อืม อืม
เราสิลืม
บอกว่า
อืม
อืม
แม่ พี่เมย์จะซื้อเค้กกับหนูไหม
ไปได้เลย อืม
ก็สี่โมงเลยยังไม่มา
อืม
ถ้าไม่ซื้อน่ะย่าจะทอดลูกชิ้นให้กิน แม่จะมาวันไหน อันนี้ไอเพนนะไม่ใช่น้ำ
อ๋อ ตุ๊ดเหรอ
อร่อย
ตุ๊ดไม่ได้นะเป็ด
อืมเนื้อเป็ดของเราตรงน้ำ
เสียดายอย่างเดียวเหนียวพี่น้อง
เป็ดห่าวซองโต
ลองมัน มาลงนะ
ต้มเลยเนาะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ อร่อยเหาะ
หมอเจาะ
น้องมินหน่อยรู้จะรองนะน้ำเจาะเจาะบอกอะไร
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณพี่คนสวยมากๆนะครับขอบคุณพี่ใจดีมากๆเลย
ครับผม
ที่ เป็นเจ้าภาพเลี้ยง เป็ดย่างวันนี้
ครับผม
สี่ตัวเลยจ้า
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะฮะ
ศิวกรรอกินลูกชิ้นมื้ออื่นกับน้องมิน